รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเรียนเชิญเลยนะคะขบวนคาราวานทุกท่านนะคะ เข้าสู่สะพานมิตรภาพแห่งที่สามนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
วันนี้จะมีสมาชิกคาราวาน Hilux Revo ส่วนหนึ่ง แยกทางกับคณะเพื่อข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม ก่อนเดินทางผ่านแขวงคำม่วนทางฝั่งสปป.ลาว ไปยังจุดหมายที่ชายแดนประเทศเวียดนาม ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สิบหก ปีก่อน ในเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผมเคยนำคณะสำรวจเส้นทางสู่อินโดจีน มาจอดรถรอตีธงจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในขณะนั้น เรามารอเวลาข้ามแดนอยู่ริมฝั่งน้ำโขง วันนั้นผมจำได้ว่า โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งต่อไป ยังไม่มีใครกล้าปักหมุดว่าจะสร้างกันที่จังหวัดใด แต่ผมมีความเชื่อมั่นว่าจุดก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่จะใช้เชื่อมต่อระหว่างไทยกับประเทศทางฝั่งตะวันออกนั้น ควรอยู่ที่จังหวัดนครพนม ทีมงานส่องโลกได้เริ่มการสำรวจเส้นทางสู่กลุ่มประเทศอินโดจีนมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าตลอดระยะ ยี่สิบ ปีของการเดินทางในยุคเริ่มต้นบุกเบิกนั้น ทุกๆย่างก้าวจะเต็มไปด้วยอุปสรรค พบปัญหาติดขัดตั้งแต่การขออนุญาตนำรถยนต์ไปใช้เดินทาง จนถึงความทุรกันดารของถนนที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุง แต่ผมและทีมงานก็พอยอมรับได้ เนื่องจากเราทราบดีว่าประเทศเพื่อนบ้านขณะนั้นกำลังอยู่ในภาวะฟื้นตัวจากสงครามภายในประเทศตนเอง และประเทศไทยก็เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มอินโดจีน ที่มีระบบการปกครองที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน จังหวัดนครพนมมีจุดผ่านแดนข้ามไปสปป.ลาวอยู่หกแห่ง แบ่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรสองแห่ง และจุดผ่อนปรนอีกสี่แห่ง แต่จุดผ่านแดนที่ยกระดับเป็นสากล คือด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม ที่รัฐบาลไทยและสปป.ลาว ได้ร่วมมือกันสร้างเพื่อใช้เป็นช่องทางลัดสู่สองฝั่งทะเล สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม ปักเสาทางฝั่งไทยที่บ้านห้อม ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ส่วนฝั่งลาวมีที่ตั้งอยู่ที่บ้านเวินใต้ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน โครงการนี้ก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยจำกัด ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท และใช้เวลาก่อสร้างราว เก้าร้อย วัน สะพานจึงสามารถเปิดใช้งาน เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเกือบจะทันที สะพานแห่งนี้ได้กลายเป็นเส้นทางการคมนาคมขนส่งที่สำคัญในภูมิภาคนี้ เพื่อใช้เชื่อมต่อไปถึงสปป.ลาว ประเทศเวียดนาม และประเทศจีนฝั่งตะวันออกทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลก สัปดาห์นี้ เราจะติดตามขบวนคาราวาน โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว เพื่อทำความรู้จักกับจังหวัดนครพนม เมืองชายแดนตะวันออกที่มีความหลากหลายของวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ โดยมีพระธาตุพนมเป็นศูนย์รวมศรัทธาคู่บ้านคู่เมืองประชาชนสองฝั่งโขงตลอดมาสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมร่วมทริปคาราวานสู่แดนอีสานกับ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว บนเส้นทางสายอารยธรรมที่จังหวัดนครพนม สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว กามิน บาย อี เอส อาร์ ไอ นครพนมเป็นหนึ่งในเจ็ดจังหวัดชายแดนอีสานตอนบน ที่มีแม่น้ำโขงเป็นเส้นแบ่งเขตแดนกับสปป.ลาว เส้นแบ่งเขตแดนตามลำน้ำโขงส่วนที่พาดผ่านภาคอีสาน มีความยาวทั้งสิ้น แปดร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากหนังสือสัญญาที่สยามฝรั่งเศสที่ทำไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยกำหนดให้ฝ่ายไทยต้องสละกรรมสิทธิ์เหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง รวมถึงเกาะทุกเกาะให้แก่ฝรั่งเศส ผู้เป็นเจ้าอาณานิคมครอบครองดินแดนในอินโดจีน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้เกิดกรณีพิพาทระหว่างสยามกับอินโดจีน ครั้งนี้ฝรั่งเศสได้ยินยอมส่งคืนดินแดนลาวฝั่งซ้ายให้แก่สยาม แต่สัญญาฉบับนั้นก็ถูกยกเลิกในอีกห้าปีต่อมา เป็นผลให้เขตแดนไทยลาวกลับสู่สถานะเดิมจนปัจจุบัน แม่น้ำโขงอาจแบ่งเขตไทยลาวได้ แต่ไม่เคยแบ่งกั้นความสัมพันธ์ความศรัทธาร่วมกัน ระหว่างประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งน้ำโขงไปได้ เพราะในอดีตกาลประชาชนทั้งสองฝั่งได้เคยอยู่ในราชอาณาจักรเดียวกัน คือราชอาณาจักรโคตรบูรณ์ ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองสูงสุดในช่วงพุทธศตวรรษที่หนึ่ง โดยมีดินแดนครอบคลุมพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำโขงตั้งแต่อุดรธานี หนองคาย เวียงจันทน์ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครจำปาสัก ไปจนถึงอุบลราชธานี เนื่องจากเจ้าผู้ครองดินแดนนี้นับถือพุทธศาสนา จึงมีการสร้างพระเจดีย์ที่สำคัญของชาวพุทธไว้เป็นแห่งแรกที่พระธาตุพนม พระธาตุพนมเป็นเจดีย์สำคัญทางพระพุทธศาสนาในภาคอีสาน ตั้งอยู่ในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารของอำเภอธาตุพนม ที่ตั้งของวัดสร้างอยู่บนโคกสูงต่างจากพื้นที่อื่น ชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่นี้ว่าภูกำพร้า ตามประวัติที่สืบจากตำนานพระอุรังคธาตุ กล่าวถึงสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์เสด็จมายังดินแดนสุวรรณภูมิดินแดนแห่งลุ่มแม่น้ำโขง คราวหนึ่งพระองค์ได้ทรงทำนายถึงการเกิดขึ้นของเมืองต่างๆในบริเวณต่อไป ซึ่งจะเป็นชุมชนที่ค้ำชูพระพุทธศาสนาให้มั่นคงต่อไปถึงภายภาคหน้า ต่อมาพระพุทธองค์จึงทรงเรียกพระมหากัสสปะมาจากนครราชคฤห์ และได้สั่งเสียว่า เมื่อพระองค์เสด็จปรินิพพานแล้วให้นำพระอุรังคธาตุของพระองค์มาเก็บไว้เหนือภูกำพร้า อันเป็นที่ตั้งปัจจุบันของพระธาตุพนม หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ล่วงเข้าปีพุทธศักราชที่แปด พระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์ที่ติดตามมาห้าร้อยองค์ จึงได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุจากแคว้นกุสินารายณ์ เดินทางไปยังที่ประดิษฐานของภูกำพร้า ตามรับสั่งพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน องค์พระธาตุพนมที่เราพบเห็นในยุคปัจจุบันเป็นการบูรณะสร้างใหม่ทั้งองค์ หลังเกิดการพังทลายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยยังรักษาโครงสร้างขนาดและลวดลายจำหลักต่างๆไว้ให้เหมือนองค์เดิมทุกประการ ก่อนหน้านี้เคยมีการบูรณะพระธาตุพนมมาแล้วไม่น้อยกว่าหกครั้งในหลายยุคหลายสมัย คณะของเรานั้นค่อนข้างจะโชคดี ที่ได้มีโอกาสพบเห็นการบูรณะขัดสีองค์พระธาตุเพื่อรอรับการจัดงานนมัสการพระธาตุพนม ซึ่งเป็นประเพณีสืบต่อกันมาแต่โบราณกาล ของชาวนครพนมและชาวลาวทางฝั่งแขวงคำม่วน ที่ย้อนไปถึงตำนานการสร้างองค์พระธาตุครั้งเริ่มแรก ที่มีบันทึกไว้ในตำนานพระอุรังคธาตุ ถอดความได้ว่า ทันทีเมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึงบริเวณภูกำพร้า พญานันทเสนเจ้าเมืองศรีโคตรบูรณ์ก็ได้ออกมารอรับ โดยมีท้าวพญาจากแว่นแคว้นสำคัญห้าแคว้นในภูมิภาคใกล้กัน ได้มาขอร่วมบุญสร้างอูบมุงใช้เป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอยู่ด้วย เนื่องจากมีผู้ต้องการร่วมบุญกันมาก การก่อกำแพงองค์พระธาตุแต่ละด้าน จึงให้เจ้าผู้ครองแคว้นแต่ละทิศเป็นผู้รับผิดชอบดูแล ได้แก่ พญาจุลนีพรหมทัตผู้ครองแคว้นสิบสองจุไทยให้คุมงานก่อกำแพงด้านตะวันออก พญาคำแดงผู้ครองแคว้นหนองหานน้อยก่อกำแพงด้านตะวันตก
นามสกุลภูน้อยเนาะ
พญานันทเสน
ของครอบครัวนครพนมใจบุญ
ผู้ครองแคว้นโคตรบูรณ์
หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวใจดีใจบุญทุกท่านที่ได้ร่วมถวายปัจจัย
ก่อกำแพงด้านเหนือ และพญาอินทปัตนคร ผู้ครองแคว้นเขมร
สมทบทุน
ให้ก่อกำแพงด้านใต้
ทำบุญร่วมทาน ตักบาตรร่วม
โดยมีพระมหากัสสปะเป็นช่างใหญ่ คอยควบคุมการก่อสร้าง วัสดุที่ใช้ขณะนั้นทำมาจากอิฐดิบ มีขนาดเท่าฝ่ามือของพระมหากัสสปะ โดยให้ถือเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ที่ท้าวพญาทั้งหลายจะต้องสั่งราษฎรจัดการปั้นอิฐดิบให้มีขนาดเดียวกันเพื่อใช้ก่อเป็นรูปตาสี่เหลี่ยม สร้างเป็นกำแพงอูบมุงขนาดกว้างด้านละสองวาสูงด้านละหนึ่งวา ขณะที่ท้าวพญาทั้งสี่กำลังสร้างกำแพงอยู่นั้น พญาสุวรรณพิงคารเจ้าเมืองหนองหานหลวง ได้ขอเป็นผู้ก่อยอดรูปฝาชีสูงขึ้นไปอีกหนึ่งวา ส่วนภายในอูบมุงได้ขุดดินลึกลงไปอีกสองศอกเพื่อให้ข้างในอูบมุงเกิดเป็นโพรง มีประตูเปิดปิดได้ทั้งสี่ทิศ ผนังของอูบมุงจะเปิดประตูไว้ เมื่อการก่ออิฐแล้วเสร็จจนเห็นเป็นสถูป จึงเอาไม้ฟืนพวกไม้คันธรสไม้ชมพูและไม้รังมาสุมใส่ทุกช่องประตู แล้วเผาอิฐดิบต่อไปเป็นเวลาสามวันสามคืน อูบมุงจึงสุกแกร่ง แล้วจึงนำหินหมากคอมก้อนกรวดในแม่น้ำมาถมกลบหลุม การก่อสร้างที่ประดิษฐานจึงเสร็จสมบูรณ์ และได้มีการอัญเชิญพระอุรังคธาตุมาประดิษฐาน จังหวัดนครพนมนอกจากเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางชายแดนตะวันออก ที่มีสะพานมิตรภาพไทยลาวสร้างไว้เป็นแห่งที่สาม นครพนมยังเป็นเสมือนห้องรับแขกต่างบ้านต่างเมือง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างแดนที่จะใช้ช่องทางนี้ผ่านเข้าสู่ประเทศไทย โครงการรถรางท่องเที่ยวริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวชมเมืองนครพนมในบรรยากาศย้อนยุค เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนม โดยใช้การเดินรถรางที่ทางจังหวัดนครพนมได้จัดสรรงบประมาณต่อขึ้นมาใช้งานนี้โดยเฉพาะจำนวนสองคัน ผู้บังคับรถรางจะพาเที่ยวไปตามเส้นทางเลียบฝั่งลำน้ำโขง โดยเริ่มจากสวนเทิดพระเกียรติ จนถึงปลายทางที่วัดนักบุญอันนา ระหว่างทางรถรางสายนี้จะผ่านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ สิบสี่ แห่ง บางแห่งจะหยุดแวะให้นักท่องเที่ยวได้มีเวลาเดินเที่ยวชม ตามจุดจอดรถรางที่กำหนดไว้จำนวน ห้า สถานี แหล่งท่องเที่ยวที่การท่องเที่ยวประจำจังหวัดนครพนมจัดไว้ให้เที่ยวชมนั้น จะประกอบด้วยสวนเทิดพระเกียรตินครพนม วัดพระอินทร์แปลง วัดมหาธาตุ วัดกลาง วัดโพสี แลนด์มาร์คพญานาค ตลาดอินโดจีน วัดโอกาสศรีบัวบาน ตลาดเจ้าพ่อหมื่นนครพนม หอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ ลานคนเมืองนครพนม ศูนย์โอท็อป พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่า และวัดนักบุญแอนนาหนองแสง การนั่งรถรางเลียบริมฝั่งโขงพร้อมกับฟังไกด์บรรยายข้อมูลท่องเที่ยวเชิงลึกของเมืองนครพนม ทั้งหมดนี้เป็นบริการที่ทางจังหวัดให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย รถรางท่องเที่ยวจะเดินรถเพียงวันละสี่รอบ ใช้เวลาประมาณรอบละสองชั่วโมงครึ่ง เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป นครพนมเป็นเมืองแห่งศรัทธา ใครมาเที่ยวจะนิยมมองหาที่เที่ยวทางใจ วัดมหาธาตุเป็นพระธาตุสำคัญลำดับที่ห้าในทัวร์ไหว้แปดพระธาตุที่พบในตัวจังหวัด วัดมหาธาตุเป็นพระธาตุองค์เดียวที่อยู่ภายในเขตตัวเมืองนครพนม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เดิมมีชื่อว่าวัดมิ่งเมือง แต่ชาวบ้านนิยมเรียกจนติดปากว่าวัดธาตุ เพราะมีพระธาตุเจดีย์ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระอรหันตสารีริกธาตุ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นพระอรหันต์ในสมัยเดียวกับตำนานการสร้างพระธาตุพนม จุดแวะจอดต่อไปของขบวนรถรางเลียบฝั่งโขงที่เราควรใช้เวลามากกว่าจุดอื่นก็คือ วัดโอกาส หรือวัดโอกาสศรีบัวบาน วัดนี้สร้างอยู่ริมน้ำโขงเป็นวัดเก่าคู่เมืองนครพนม เป็นที่ประดิษฐานพระติ้วและพระเทียม พระพุทธรูปแฝดอันศักดิ์สิทธิ์
ก็คือตอนสมัยก่อนนะคะที่
พระติ้วและพระเทียม
มีแค่พระติ้วองค์เดียว
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสององค์
นะคะพระติ้วก็คือพระพุทธรูป
ที่มีพุทธลักษณะเหมือนกันทุกประการ แกะสลักจากไม้ตะเคียนขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบเก้า เซนติเมตร สูง หกสิบ เซนติเมตร ประดิษฐานในบุษบกทรงปราสาทด้านหน้าพระประธาน พระทั้งสองมีประวัติความเป็นมาเล่ากันว่า เป็นพระพุทธรูปที่มีมาตั้งแต่ครั้งอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ พระเจ้าศรีโคตรบูรณ์หลวง คนในยุคนั้นมีความเชื่อกันว่า ไม้ติ้วเป็นพญาไม้ที่มีเทวดาสิงสถิตอยู่ พระเจ้าศรีโคตรบูรณ์หลวงจึงโปรดให้นำไม้ติ้วไปแกะสลักเป็นพระติ้ว ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วจัดพิธีสมโภชเป็นพระมิ่งเมืองนครศรีโคตรบูรณ์ต่อมา ครั้นถึงสมัยพระเจ้าขัตติยวงศากษัตริย์องค์ต่อมา ได้เกิดไฟไหม้ในหอพระติ้ว ชาวบ้านไม่สามารถนำพระติ้วออกมาได้ จึงคิดกันว่าพระติ้วคงจะไหม้ไปในกองเพลิง พระเจ้าขัตติยวงศาจึงโปรดให้นำไม้มงคลมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปขึ้นแทนพระติ้ว แต่เวลาต่อมาก็ได้พบพระติ้วองค์เดิม ฝังอยู่ในทรายใต้ลำน้ำโขง พระเจ้าขัตติยวงศาจึงทรงอัญเชิญมาประดิษฐานตั้งคู่กับพระติ้วองค์ใหม่ ซึ่งเปลี่ยนพระนามเรียกเสียใหม่ว่าพระเทียม นับแต่นั้นมา ทริปนี้จากสิงห์ส่องโลก Hilux Revo Caravan Trip เราพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองพระเกือบทั้งโปรแกรม สัปดาห์หน้าเราจะไปที่ใด ติดตามรับชมได้ใหม่ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน